แพ้หลุดจ้า
ไอ้แค่
ตัวอื่นเขาอยู่ในกรง
อุ้ยทำไมเป็นใหญ่จังเลย
ตัวอื่นน้องอยู่ในกรงแต่ตัวนี้น้องมา
นี้มันก็จับเลย
เอิม
น้องใช่ไหม
พูดใช่ไหม
อ้วน ไอ้เหี้ย
<laughs> จ๊ะเอ๋
มันเหมือนกับก้อนหินเลยอะ
รถ อึบอึบอึบว้ายว้าย นี่นะคะ น้องเดินแล้ว อุ้ย
เฮ้ยทุกคน
อุ้ย สัญญาเขาแล้ว อยู่ในความสงบ
คนโดนแพ้ไล่อ่ะ
อยู่ในความสงบ
มันสามารถเข้าไป ทุกคนนะคะมันเข้าไปในกรงไหมเนี่ยแล้วสามารถกดเข้าไปได้ เนี่ยตี้อันนี้